สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใจพิสุทธิ์สีส้มเราความพร้อมเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
โอ้โห แค่สีเราก็แซบซ่ากันแล้ว
นี่ พลังเด็กก็เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ ผมว่าสัก 300%ก็ได้ครับผม
ถามว่าใครฟิตที่สุดยกมือขึ้นค่ะ
พี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์มอ่ะนี่นี่นี่
เดี๋ยวทำไมทำไมน้องอ่ะเออ
ก็เด็กเด็กสุดก็จะ energy เยอะสุด
ทีมสีส้มของเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนเป็นพิเศษคะ
ทางด้านไหนเป็นจริง ๆ เราเรามีตำรวจครับ
อ่า
ไอสิ่งที่ผมเชี่ยวชาญช่วยอะไรทีมไม่ได้ แต่ว่าได้น้องๆเนี่ยครับกับกับความเป็นทีมเวิร์คของเราครับ
ใช่ เรามาเป็นครอบครัวครับ
ใช่
ไม่แต่เขามาแข่งกีฬานะลูกนะ
เอาเหรอวันนี้มาแข่งกีฬาเหรอโอ้นึกว่ามาสอนเด็ก
ไม่ไม่สอนแล้ว
เราเป็นทีมเวิร์กเรามาพร้อมแบบความเป็นทีมเวิร์กไงคะ
เอ่อ
เรามีเพลงแล้วเรามีเพลง
เรามีเพลง
โชว์โชว์อ่ะหนึ่งสองสาม
ยอดยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรไกลใจพิสุทธิ์ใจพิสุทธิ์ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรใจพิสุทธิ์เอ้าผมเหรอ ผมผมเพิ่งรู้จักเมื่อวานครับ แล้วไอ้คำเกี้ยงไก่นี่ผมเกี้ยงไก่เกี้ยงไก่เกี้ยงไก่อะไร ตอนแรกผมอะไรไก่มันมาตรงมีไก่ด้วยเอาวันเนี้ย
เหมือนกอเชียสไง
อ๋อครับ ก็เนี่ยครับวันนี้มาสอนภาษาไทยด้วยครับผม
แสดงว่าความพร้อมเพรียงเรานี่ก็คือเท่ากับ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้องไม่ถูกแต่ energy มาเต็ม
ใช่
จริงไหมเขาบอกว่าเทศจะโชว์ซิกแพควันนี้อ่ะ
เท่จะเท่
อ่ะ
ใครบอกพี่
คิดเอาเอง
อ๋อ ก็เอ่อถ้าถ้าชนะครับ อ้าวพูดไปแล้ว
พูดเลยนี่ไลฟ์สดอยู่อ่ะถ้าชนะโชว์แน่นอน
ถ้ามีครับถ้ามีจะโชว์ให้ครับทุกคน
ค่ะแต่ว่าเต็มที่วันนี้
เต็มที่ครับเต็มที่
part โชว์ละ part โชว์สาว
part โชว์
โชว์ของหนูอะค่ะ
ก็ซ้อมกันมาแล้วค่ะพร้อมเต็มที่
อ่า
energy ก็คือแบบ
เต็ม
ล้นเต็มเต็มตลอดเลย
อะไรนะพูดดังๆดิ
เต็ม
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะพูดถึงละครนิดนึงหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะแบบใกล้เอ่อมันเหลืออีกครึ่งทางละ
ครึ่งทางแล้วค่ะ ก็ตอนนี้คือเส้นเรื่องทุกอย่างมันกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ก็คือเอ่อ part ความรักของทั้งตัวรณจักรหนูพุกทั้งของแอนนี่ครูแจ็คแล้วก็จะยังจะมี part ที่เป็นตำรวจที่ตามหาพ่อค้ายาเสพติดตัวจริง แล้วก็ตามหาครอบครัวที่แท้จริงของหนูพุกตอนนี้คือทุกอย่างกำลังแบบอยู่ในจุดเข้มข้นพลาดไม่ได้เลยสักตอนค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนเอ่อครูแจ็คสร้างมีเอ่อปรากฏการณ์
คุณนำพวกเรามากเลยนะ
โทษนะคะในเรื่องเสียจริงแล้วก็คือด่าลิง
เขาบอกว่าเป็นเป็นมิติใหม่ของละครไทยใช่ไหมผมแย่งบทพูดของผู้หญิงหมดเลย ก็สนุกดีครับ ก็ตอนตอนอ่านบทตอนแรกก็สนุกแล้วแบบตลกตั้งแต่อ่านอ่ะ แล้วพอตอนเล่นเรามันต้องมาพูด สิ่งที่แบบควรเป็นผู้หญิงพูด ก็ตลกดีครับ แต่ว่าก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของครูแจ็คจริงๆ คือ character เขาเปลี่ยนเลย หลังจากนี้จะเห็นการโตขึ้นมากของครูแจ็คครับก็
เห็นว่าคืนนี้จะมีความดราม่าในคู่
ใช่ใช่ก็ที่ผ่านมาที่แบบว่ากัดกันให้ตลกอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าให้ตายใจ หลังจากนี้คือขมปี๋
เอ้ย
เอาเป็นว่าก็ฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยครับ
อ่าฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะวันนี้ที่ส่งกำลังใจให้ทีมใจพิสุทธิ์
แล้วก็ฝากละครด้วยเลย
ใช่ยังสองอย่าง
ครับ ได้ครับ ก็อยากจะฝากแฟนๆ ทุกๆ คนนะครับ ส่งกำลังใจให้กับทีมใจพิสุทธิ์นะครับผม
ต้องครับ
ในดวงใจเทวพรหม SportsDay นะครับแล้วก็อยากจะฝากละครด้วยครับผมห้ามพลาดจริงๆ
ใช่ครับ
ครับ ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์2ทุ่ม20 ครับ ช่อง 3 ครับผม
เย้
เย้
ขอเพลงอีกทีนึงเกี้ยงไก่
เกี้ยงไก่ยอดเยี่ยม
สามสองหนึ่ง
ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่เกรียงไกร
ใจพิสุทธิ์
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรใจพิสุทธิ์ยอดเยี่ยมครับ
เย้